โอ้ ไอ้ย่า พอมาถึงบ้านกูมันที่ตะพื้นทีหลัง
แต่หมานี่ก็
อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจและก็เป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ได้สวยงามค่ะ วันนี้นะคะจอยพาเพื่อนๆเดินทางมายังบ้านสำนักใหม่ขุนทะเล อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช พาเพื่อนๆมาแลการเพาะเห็ดปาล์มค่ะ ด้านหลังของจอยนี่คือ เห็ดปาล์มทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จอยมาแล้วค่ะ เสียงแจวแจวมาแต่ไกลค่ะ วันนี้นะคะ จอยจะพาเพื่อนๆเดินทางตามพี่เขียวกับพี่นกค่ะ เราจะไปเก็บเห็ดปาล์มกันค่ะ เห็ดปาล์มนี้นะคะ เกิดจากการเพาะจากทะลายปาล์มค่ะทุกคนค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ได้สวยงามค่ะทุกคนค่ะ อุปกรณ์และวัสดุในการเพาะเห็ดปาล์มก็ไม่มีอะไรยุ่งยากค่ะทุกคน ตัวเลที่แต่ดอกสวยพลื้อแล้วถือได้ว่าเป็นรายได้เสริมที่ว่าแบบแม่เอ้ยแม่เลี้ยงครอบครัวได้บายๆเลยค่ะ พี่เขียวแล้วก็พี่นกนะคะ ได้บอกจอยว่าในการเพาะเห็ดปาล์มนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือทะลายปาล์มค่ะ เชื้อเห็ดฟาง แล้วก็ผ้าพลาสติกนะคะ หรือว่าผ้ายางค่ะทุกคนคะ ไม้ไผ่ พื้นที่สำหรับในการเพาะเห็ดนะคะ ชาวบ้านส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้นะคะ จะใช้ในร่องสวนค่ะทุกคนคะ นั่นก็คือสวนมังคุด สวนยาง สวนเรียนค่ะ มีพื้นที่ตรงไหนที่ว่ามันสวยงามก็คือจัดไปเลยค่ะทุกคนคะ ในการเพาะเห็ดปาล์มค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเพาะเห็ดจากทะลายปาล์มนะคะ เมื่อเราจัดการหาพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนมังคุดหรือว่าสวนยางค่ะ เพราะว่าเห็ดปาล์มนะคะ จะชอบพื้นที่ร่มรำไรค่ะทุกคน หลังจากที่เราเตรียมพื้นที่แล้วนะคะ ก็นำทะลายปาล์มนี่แหละค่ะ หรือบางคนเรียกว่ารกปาล์มค่ะ นั่นก็คือปาล์มที่ว่าเราไปขายตามโรงงาน และทีนี้เขาบีบเอาในส่วนของลูกปาล์มออกหมดแล้ว แล้วทีนี้นะคะ ก็นำนี่แหละค่ะ ทะลายปาล์มที่เราเห็นนี้นะคะ นำมาดับมาเรียงค่ะ ให้ความยาวพอประมาณ 2 ถึง 3 เมตรค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้นำน้ำนะคะ มาล้างความสกปรกที่บนทะลายปาล์มออกให้หมดค่ะ ล้างจนกว่าน้ำสีเหลืองๆคราบดำๆออกหมด พอว่าหลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็ทำการนำเชื้อเห็ดฟางค่ะทุกคนคะที่ได้มาเป็นก้อนนำมายีให้เป็นผงๆให้มันยุ่ยๆค่ะ แล้วก็มาโรยบนทลายปาล์มเมื่อโรยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการรดน้ำหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นให้นำผ้ายางผ้าพลาสติกอะค่ะ มาปิดคลุมไว้ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ2-3 วันหลังจากนั้นแล้วนะคะ
หลัง
ให้นำไม้ไผ่นะคะ มาทำเป็นโค้งๆแล้วก็ยกผ้ายางขึ้นค่ะทุกคนค่ะแล้วทีนี้ทิ้งไว้อีกประมาณ 7 วันเห็ดก็จะเริ่มออกดอกค่ะ เมื่อเห็ดเริ่มออกดอกนะคะ มีดแรกที่ตัดอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไรค่ะ แต่มีดที่2ที่3แล้วก็มีดถัดๆไปก็จะได้เยอะค่ะ สำหรับระยะเวลาในการตัดเห็ดปาล์มนะคะ จะเริ่มตัดได้ประมาณ 10 วันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเห็ดก็จะดอกน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ ชาวบ้านจะมีการปลูกสลับหมุนเวียนกันไป เพื่อที่จะให้ได้ตัดตลอดทั้งปีค่ะ เห็ดปาล์มสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงฤดูร้อนนะคะเห็ดจะออกดอกน้อย และช่วงนี้ค่ะทุกคนคะเป็นช่วงฤดูฝนของทางภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้เห็ดปาล์มออกเยอะเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าฝนตกทำให้มีความชื้น เมื่อมีแดดสลับกับฝนเห็ดปาล์มนะคะ จะมีดอกสวยเป็นพิเศษกว่าช่วงหน้าร้อนค่ะทุกคนคะสำหรับบ้านสำนักใหม่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านในพื้นที่นี้นะคะ จะนิยมปลูกเห็ดจากทลายปาล์มเป็นอาชีพเสริมค่ะแล้วที่สำคัญนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้สวยงามค่ะ หลังจากที่ว่าเราทำการตัดเห็ดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เราก็นำผ้ายางนี่แหละค่ะมาคลุมปิดไว้เหมือนเดิม เพื่อที่จะให้เห็ดรุ่นต่อไปได้ตัดในวันรุ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ หลังจากที่เราไปทำการตัดเห็ดบริเวณแปลงเพาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือการนำเห็ดปาล์มที่ได้มานี่นะคะทั้งหมดนะคะนำมาตัดมาแต่งบริเวณรากของเห็ดค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ในส่วนของทลายปาล์มติดอยู่หรือว่าหลงเหลืออยู่ค่ะ ตัดแต่งให้หมดเพื่อเพิ่มความสวยงาม และทีนี้นะคะ เมื่อทำการตัดแต่งรากเรียบร้อยแล้วก็มาทำการคัดค่ะ เห็ดจะมีสองรูปแบบค่ะ เห็ดที่ยังเป็นดอกตูม แล้วก็เห็ดที่เป็นดอกบานค่ะ เพราะว่าเห็ดที่ยังเป็นดอกตูมนะคะ จะมีราคาสูงกว่าเห็ดที่มีลักษณะที่ว่าเป็นบานแล้วค่ะ เมื่อทำการตัดแต่งแล้วก็คัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้แม่ค้าคนกลางก็จะมารับถึงบ้านค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่มีรายได้ให้กับครอบครัวตลอดทั้งปีค่ะทุกคนคะ การปลูกเห็ดจากทะลายปาล์มค่ะ